สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel ท่านผู้ชม เย็นวันที่ 10 ธันวาคม 2568 นะครับ สามใบเถาคือย่างรวยลายรวยลายกันละ เอา ต้อมเข้ามา ต้อมเข้ามา สวัสดี FC เพิ่นแน่ สวัสดีสามใบเถานะครับ FC ผู้เพิ่นทันได้ฮู้ อันนี้เอื้อยหมู่ยายจอย อันนี้ยายน้ำตาร่วงผู้รอง อันนี้ยายอ้วน นี่ครับ สามใบเถาพี่สาวบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าก็มีพี่ชายสามคน พี่สาวสามเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าเป็นคนที่เจ็ด เย็นวันที่ 10 ธันวาคม 2568 พี่น้อง เวลาตอนนี้ประมาณ 5 โมงจะ 6 โมงเย็นแล้ว เริ่มจะมืดแล้วนะครับ บ่าวเฒ่าก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้าพี่น้อง ไปหลายที่หลายหม่อง กะแวะตลาด วันนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะพา FC พาท่านผู้ชมครับ มารับชมจากนครพนม ให้แม่หมูไปบ้านเจ้ลอตเตอรี่อยู่ มาหรือยังก็ยังบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านได้มาก็รอก่อนนะครับ วันนี้แหละพี่น้อง อีกหนึ่งชุดนะครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 เพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วพี่น้อง จากนครพนมนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เน้นคักเน้น 5 พี่น้องนะครับ เพิ่นว่าให้ติด 5 ไว้เลย แต่ว่าชุดเด่นที่เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า แต่ว่าตัวเด่นนี่เพิ่นย้ำคักคือ 5 งวดนี้ก็ให้มาแล้วพี่น้อง เพิ่นให้ต่องวดมา 5 กับ 9 นะครับ ให้ตั้งแต่ออกปุ๊บตอนเย็นให้มาเลยนะครับ เย็นวันที่ 1 พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเย็นวันที่ 1 ธันวาคม 2568 หลังจากออกปุ๊บนะครับ จากนครพนมก็ให้มาเลย 5 กับ 9 เน้นคักๆคือ 5 จับคู่ให้แล้ว เดี๋ยวจึงจะย้ำให้พี่น้องนะครับ เอา มื้อนี้ได้เห็ดฟางเห็ดเฟียงพี่น้อง มาให้ซุป แล้วก็มื้อนี้เป็นไส้กรอกหมู มื้อวานนี่แซ่บบ่ ไส้กรอกเนื้อ แซ่บบ่ มื้อนี้เป็นไส้กรอกหมู มาให้แบ่งกัน แล้วก็นี่ขาด อันนี้ดอกกะหล่ำแม่นบ่
ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ
ดอกกะหล่ำพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเฒ่าบ่ได้ซื้อกับข้าวมา เจ้เพิ่นว่า เจ้เพิ่นมีกบ ได้กบนามากับปลาค่อใหญ่ เพิ่นจะนึ่งพี่น้อง แล้วก็ป่นกบ เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าบ่ต้องซื้อมาเด้อ แต่ว่านี่ซื้อมาฝากพี่สาว อันนี้ เอาซื้อมาให้พี่สาวแบ่งกันนำ หัวนี่แบ่งกัน ลวกกินกับนี่ก็แซ่บ เอาต้นหอมซื้อมาให้ ใส่ไอ้ซุป เอานี่ ของโปรดเด้อ เจ้าแซ่บมื้อนี้ เอา มาเลี้ยงกันดีๆ เออ ให้พี่น้องโซ่ เอาโซ่คนละอัน
เอาแม่อ้วน
ข้าวปุ้นจี่ เจ้าแซ่บดิมื้อนี้ เอาลุย เอาลุย แซ่บบ่เจ้านี่
แซ่บ จังจัง เหนียวเลย เหนียวแซ่บ
พี่สาวยายอ้วนก็จะได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง มื้อวานน่ะอยากกลับแล้ว
แซ่บ
เดี๋ยวจะไปส่งพี่น้อง จะพาไปพุ้นละ พาผู้ใดยังทันได้เห็นบ้านยายอ้วนอยู่เจริญศิลป์ ที่เพิ่นอยู่กับลูกเขยกับลูกสาวอยู่พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย แล้วการแล้วงานแล้ว นี่ละสามสาว ผู้นี้ก็มาซอยงาน ทั้งพี่สาวพี่เขย ซอยงานจนแล้วลุล่วง นะครับ พี่น้องกันเป็นงานบ่ใหญ่พี่น้อง นะครับ เชิญแต่ญาติพี่น้องท่านผู้ชม <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
ข้าวปุ้นจี่ บ่าวเฒ่าได้แต่อันดอกกะหล่ำมาให้เจ้ไอ้ใส่นึ่งปลา เจ้ลาวจะบ่นึ่งนี่ เจ้ลาวจะลวกเอา ลวกเอามันจะกรอบ จะหวานจะกรอบ ผัดใส่หมูก็แซ่บเด้ แซ่บบ่ ข้าวปุ้นจี่แซ่บบ่
แซ่บ
เออ แซ่บมันบ่ เอา ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเจ้ลอตเตอรี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จังมาชมมาฟังนำกันจากนครพนมอีกหนึ่งชุด นะครับ อีกหนึ่งชุด งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2568 เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นให้ต่องวดมาแล้ว เอา มาแล้ว มาแล้วตัวนี้ มาแล้วคุณพี่น้อง เพิ่งมา เพิ่งมา เจ้ลอตเตอรี่ <laughs> ไป บาดนี้ไป ไป แบ่งกันเด้อ ไส้กรอกกับแบ่ง พี่น้อง ได้กินนำกัน พี่สาว มื้อใดยายน้ำตาหลวงบ่มาก็ให้แบ่งซุมื้อพี่น้อง ไป ไป ไปแล้ว สามใบเถา สามใบเถา แล้วท่านผู้ชมมาแล้ว เห็นแต่ขี่รถไวๆ มาเมื่อกี้
มาแต่พุ้น
เจ้
ฮะ
คือโพด คือโพดให้ใส่เสื้อนี่
ยัง
แต่เก่าคือบ่เห็นหนาว
มื้อนี้หนาว ก็ใส่เสื้อมา เห็นบ่
ป๊าด
จักมันหนาวแนวใด ขาบ่หนาวบ่เจ้ บ่ ใส่ถุงเท้าอยู่ เจ้ใส่ถุงเท้า แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว
ธรรมดาเจ้นี่เสื้อแขนยาวเราบ่ค่อยใส่เด้
ใส่มื้อนี้จักเป็นจังใด
เป็นหนาวๆ บ่เจ้
เป็นวับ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 จังซี่แหม สิไข้บ่
เอามาแล้วบ่ จากนครพนม อีกชุดมาแล้วเอ้า
มาแล้ว
เจ้ มีข่าวดีจะแจ้ง มีเอฟซีมันฝากของมาให้
หยังล่ะ
จังเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปไป เข้าไปนั่งในบ้าน พู้นน่ะกล้องแกะเมื่อวานนี่ละ
ป๊าดโธ่
พู้นน่ะอยู่โต๊ะพู้นน่ะเจ้
ป๊าด
ไปไป เชิญนั่ง เชิญนั่งเจ้ เชิญนั่ง
โอ้ย คือสีแดง
เดี๋ยวเอฟซีจะว่าให้เจ้เข้ามาบ้านให้นั่งแต่พื้น พี่น้องให้นั่งตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นให้นั่งอยู่
ยับเข้ามาพี่ ยับเข้ามาพี่เจ้ เอา คือบังของ คือบังของละบาดเนี่ย เออ เอา สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
นี่เจ๊เพิ่นฝากอันนี้มาให้เป็นผ้าขนหนูเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ในกล่องนี่จะเป็นปฏิทิน เอาเจ๊เลือกเอาผืนหนึ่งคนละผืน เออ
ได้ก็ได้
บ่าวเฒ่าเอาที่แกะแล้วละ อันนี้ละให้เจ๊เองท่านได้แกะ แล้วก็ปฏิทินกล่องพุ่นเจ๊
โอ้
กล่องพุ่น ริม ริม ริม
ริม
อันนั้นเพิ่นใส่ปฏิทินมาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เพราะว่าเพิ่นม้วนใส่กล่องมาอย่างดี
ดีแท้
เอาเจ๊ขอบคุณเพิ่นบาทเนี่ย
ป๊าด
ทั้งพี่ทั้งพี่เจ๊ เออ หมุนซ้ายหมุนขวา
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่คิดเห็นหน้าเจ้ ดีใจตัวมีคนฝากของมาให้
เดี๋ยวแม่หมูบ่าวเฒ่า
สาธุบุญให้โชคๆ มันๆ
บ่าวเฒ่าจึงจะแบ่ง
ค่ะ
ปฏิทินให้เพิ่นนำ เพิ่นก็อยากได้อยู่ปฏิทิน
ขอบคุณค่ะ
หลายๆ ค่ะ
ขอบคุณ โอ้ย ซึ้งน้ำตาสิออก
อันนั่งตรงๆ มาพี่เจ เออ เออ เอาวางไว้ก่อนบาดนี่ เออ
ดีใจก็ให้
หอบไว้ หอบไว้
ดีใจก็ให้
เจเพิ่นดีใจ
จากนครพนม
หอบไว้
เออ
แล้วมาแล้ว
นี่
มาแล้ว
เออ มาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว เอ้าเจ้ มื้อนี้บ่ได้แวะซื้อหยังมาเด้ ซื้อแต่ดอกกระดำ ดอกกระหล่ำมาให้ใส่
เจ้มีปลา ปลาหนองเขาเจ้าสูบ เจ้าเฮ็ดมาขาย
ปลาค่อใหญ่
กบ ป่นกบ
ป่นกบ กบนาบ่เจ้ แม่นนาแท้บ่
โอ้ย นาแท้เดี๋ยวเนาะ เพิ่นสูบสาแหม
มื้อเช้าพี่น้องก่อนจะออกไปเดินทาง ตาวิน สามีเจ้แล้วว่าบ่าวเฒ่า เจ้เพิ่นบอกว่าเย็นนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวมาเด้อ ว่า
มาก
เพราะว่าบ่าวเฒ่าคิดอยากพี่น้อง
ปลาค่อโตซ้ำพี
ปลาค่อนึ่งมันบ่เจ้
เกือบโล
เออ นึ่งแล้วก็ป่นกบ
นึ่งแล้วก็ป่นกบ
กินกับผัก เอ้า จากนครพนม นี่
มันมี 5 กับ 9 9 กับ 5 ท่อๆ กัน แต่พิเศษ 5 ท่อๆ กันพิเศษ 5
เน้นคือ 5 ที่เพิ่นให้มาต่องวด แม่น 5 กับ 9 เด่นที่ 5
แม่น
แต่ว่า 5 9 นี่ก็เด่นแต่ว่าเพิ่นเน้นคักๆ
แม่น
เน้น 5 แม่น 5 กับ 9 พี่น้องเด่น แต่ว่าถ้าให้หนักคือ 5 ตัวที่ 3 ตัวเจ๊
0
0
0
เออ 0 เลยบ่
แม่น
เอาคือท่าทางคือบ่ค่อยตื่นเต้นมื้อนี้
ขึงขังเนาะ คนขึงขังเนาะ ก็ญาติมาเถอะ <coughs> มาแล้ว 0 ค่ะ
0 ตัวที่ 3
ตัวที่ 3 0
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาตัว 0 เพิ่นจับ 0 ได้นะเจ๊
20 70 90
20 70 90
พิเศษแล้ว
เออ
จะมาพิเศษถึงเจแถววงกลมที่ 90 อีกแล้วบ่าวเฒ่า
โอ้
แม่น
เอา เดี๋ยวเอาบ่าวเฒ่าเอาตัวที่ไอ้ที่เพิ่นให้ 5 กับ 9 มาให้เอฟซีเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
หลัก 5 เพิ่นจับตัวใดให้ก็เจ๊
50 58 59
50 58 59 วงกลมที่
59
เพิ่นเน้นหลัก 5 เลย
เน้นหลัก 5 ท่อๆ กันแต่พิเศษ 5 เน้น
9
5 ฮะ
9 ดิ
93 94 98
93 94 98 เดี๋ยว
วงกลมที่ 98
วงกลมที่ 98 หลัก
ตามด้วย 0
0 20 70 90
พิเศษที่ 90 วงกลม
เอาแล้วเพิ่นเน้นอิหยังมาอีกบ่
เขาก็สามตัวแล้วเนาะบ่าวเฒ่า
บ่เจ๊ โอ้
590 มาถืกใจเจ๊
590
มาถืกใจเจ๊
สามตัวตัวนี้เลย
แม่น พิเศษสามตัว
590
แม่น
เอาพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักชุดสามตัว 590 เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ 5 กับ 9 นี่ เพิ่นให้ตั้งแต่เย็นวันที่ 1 ธันวา
ใช่
ออกปุ๊บ เพิ่นลงให้ก่อนไผเลยเด้อพี่น้อง 5 กับ 9 เพิ่นว่า 5 กับ 9 เพิ่นว่าถ้าเน้นหนักก็คือ 5 อันนี้ให้ตั้งแต่ที่แรกเลยพี่น้องเด้อ
ค่ะ
จากนครพนมนี่
ค่ะ
ตัวที่ 3 คือ 0 20 70 90 วงกลมที่ 90 ถ้าหลัก 5 พี่น้อง 50 58 59 วงกลมที่ 59
จ้ะ
นะครับ หลัก 9 93 94 98 วงกลมที่ 98
ค่ะ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวนำ
ค่ะ
นะครับ อ้าว ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นแนวทางพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง
ค่ะ
บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ คือบ่าวเฒ่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ งวดจับคู่ที่เพิ่นจับมาให้ก็เป็นงวดเข้างวดบ่เข้านะครับ ท่านผู้ชม เพิ่นจะจับเป็นชุดเด่นมาให้ แต่ว่าทางนครพนมเพิ่นจะเอาเป็นหลักพี่น้อง ถ้าเพิ่นมักหลัก 5 คืองวดที่ผ่านมาเพิ่นเน้นหลัก 5 นะครับ เขาเจ้าจะเอาหลัก 5 ยาวตั้งแต่ 50 ฮอด
แม่น
59
ค่ะ
เขาเจ้าก็โชคดีอยู่ แต่ว่าที่เพิ่นจับมาให้จะเป็นชุดคู่ที่เน้น เน้นพี่น้อง คู่ที่เน้น เลยจับคู่ให้บ่เข้างวดที่ผ่านมานะครับ 16 ธันวาคม 2568 นะครับผม เพิ่นให้มาตัวงวดคือเลขเด่นเลขวิ่ง 5 กับ 9 นะครับ เน้นที่ 5 9 กะเด่นคือกัน แต่ว่าให้เด่นที่ 5 เด่น 5 กะเด่น 9 กะเด่น แต่ว่าถ้าหนักหนักที่ 5 50 58 59 วงกลมที่ 59 หลัก 9 93 94 98 วงกลมที่ 98 ตัวที่ 3 คือ 0 อีกหนึ่งชุด 20 70 90 วงกลมที่ 90 พี่น้องนะครับ ถ้ามักกะนี่พี่น้อง ตัวที่วงกลมให้กะ 59 นะครับ 98 90 นะครับ ถืกตัวมักเจได้ 90 นี่พี่น้อง แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ 590 พี่น้อง เพิ่นก็จับจากชุดเด่นเพิ่นนี่ละนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ จากนครพนมเพิ่นก็นี่แหละพี่น้อง 590 เอานะครับ แต่ว่าเพิ่นย้ำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหลัก 5 นี่เพิ่นว่าเน้นเลย ถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับให้นี่
แม่นค่ะ
หาตัวมาติด 5
หาตัวมาติดเอา
เพิ่นย้ำเจคักว่า หาตัวมาติด 5
5 มาแรง
มั่นใจ 5 ลอตเตอรี่เจ 5 ก็คือบ่มีแล้วเนาะ หลัก 5 เนาะเจ
บ่ค่ะ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม นะ เพิ่นก็เน้นให้นี่ละ หลัก 5 นะ 50 58 59 ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้นี่ก็หาตัวมาใส่ 5 ถ้าผู้ใดมักหลัก 9 ก็ 93 94 98
แม่นค่ะ
ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้นี่ก็หาตัวมาใส่ 9 พี่น้อง 0 นี่จะเป็นตัวรองนะครับ 20 70 90 นี่เป็นตัวรอง แต่หลัก 0 เพิ่นเน้น 90
ค่ะ
นะครับ เน้นคักๆ มี 59 98 90 นี่พี่น้องได้สามคู่ สามตัว 590 หาไว้พี่น้องลอตเตอรี่ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ แคปหน้าจอ เอา เพิ่นย้ำมาคักเนาะเจเนาะ
ย้ำมาคัก พิเศษ
อันนี้เป็นผ้าขนหนูได้เจได้กับปฏิทิน
อุ้มไปก่อน
แม่หมูเพิ่นยังว่าอยู่อยากได้ปฏิทินเพิ่นว่า
เอานำเจก็ได้
เออ ก็จะว่า
จ้า บ่เป็นหยังจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นจะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากจะฝากไปให้สามีเพิ่นอยู่ไต้หวันนำปฏิทิน
โอ้ ได้เอานำอีแม่ไปโลด เอานำแม่
เพราะว่าในนั้นจะอาจจะมี
หลายๆ ค่ะ
นั่นก็จะมีหลายหลายอันอยู่
แม่น
บ่าวเฒ่าจะแบ่งของบ่าวเฒ่าให้แม่หมูนำ
บ่ให้ลูกเป็นอันนี้โลด มันยังส่งง่าย บ่เป็นหยังค่ะ
มันส่งใส่ได้อยู่บ่
เอาเดียวค่ะ เอาเดียว บ่เป็นหยังค่ะ
เอานะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณจากนครพนมเด้อ ค่ะ ท่านผู้ชมเด้อ เอาวางก่อนก็ได้เจ้ วางก่อนเจ้
เอาวางก่อน
เออ วางก่อนเจ้ วางก่อน เออ อุ้ย สุดมื้อนี้มันคือสีน้ำตาลคักแท้เจ้
โทนค่ะ
ทั้งกางเกง ทั้งเสื้อ ทั้งกระเป๋า อุ้ย
แล้วแต่จังหวะ
แฟชั่นของเจ้
ผมก็สีน้ำตาลมา
เออ แต่ปากกับซ้ำนี่ เจ้ว่าเอาซ้ำนี่ พอดี
ค่ำแล้วสิกินข้าวแลง
เออ นะครับ อ้าว ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณจากนครพนมหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า สุขๆ มันๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ
ขอบคุณเจ้ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจ้ลอตเตอรี่
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ให้โชคให้หมาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่หมู
สวัสดีค่ะ โชคให้หมาน